มันก็จะดูเป็นแบบนี้หน่อยก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราจะลองไปบินดีกว่า เราไม่ค่อยชินกับการบินเท่าไหร่งั้น ขอใส่รองเท้าก็แล้วกัน อ่ะ พร้อมแล้ว พร้อมอยู่เสมอ ไปกัน We are we yeah ว้าว เดี๋ยวลองวน ว้าว บินได้จริงด้วย โอ้ย แต่ยังบินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ บินได้แค่ดีเองอะ อ่ะ ไปเลย ว้าว สวัสดีจ้าแมวเหมียว โอ้ ว้าว โอ้ย จะลงแล้ว จะลงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ลงแล้ว โอ้ บินสนุกมาก ว้าว อยากบินต่อจังเลย